ฮายทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมาก เราจะมาตอบคำถาม Q แอนด์ เอ กัน คือเราได้โพสต์คำถามนี้ไปเฟซส่วนตัวคือปอปอพุ่งปิ๊งเดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้กริ๊ง กับแต่ตรงนี้กริ๊ง โอเค อ่าแล้วคำถามที่หนึ่งก็คือ พี่ชอบคนแบบไหนและไม่ชอบคนแบบไหนคะ คำถาม สำหรับเรานะ เราชอบคนที่ขยัน แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวได้อะไรแบบนี้ คนที่ไม่ชอบก็แบบ ถ้าไม่ชอบก็คือคนแบบไม่ชอบเลยนะก็คือ ไม่ชอบคนที่นิสัยอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่ขยันอะไรแบบนี้ แล้วต่ายล่ะชอบคนแบบไหน
ชอบคน take care ดูแลแล้วก็ใส่ใจ แล้วก็อบอุ่นค่ะ
แล้วก็คำถามที่สอง มีเรื่องมีเรื่องอะไรไหมที่ไม่เคยบอกเพื่อน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราไม่ได้ค่อยได้บอกเพื่อนอะไรแบบนี้ คำถามต่อไปนะ คำถามนี้เป็นคำถามของต่าย ก็คือ พี่ชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
คำถามนี้นะคะก็ ถามว่าชอบผู้หญิงผู้ชายก็ชอบได้ทั้งสองเพศค่ะ เพราะว่า มันอยู่ที่ใจค่ะ
เราเคยตอบไป อี พี แรกแล้ว ย้อนไปดูคลิป อี พี แรกนะจ๊ะ โอเค ต่อไปคำถามที่สาม ขอวิธีลดน้ำหนักหน่อยค่ะ อ่าสำ
เคยอ้วนกันบ้างหรือเปล่าเถอะไอ้เหี้ย
อันจริงๆนะมาถามผิด ไปดูใน Google แค่นั้น เออ คำถามต่อไป อันนี้ถามต่ายแล้วกันเนาะ ทำยังไงให้ฮอตเหมือนพี่ต่ายคะ
โอ้
โอ้ย
ย
คำถามก็ อืมก็แรงอยู่
โอ้
ก็ไม่ได้ฮอนะคะ ก็แบบอยู่เฉยๆเป็นตัวของตัวเองค่ะ
มีเสน่ห์ว่างั้น อืม
อยู่เฉยๆว่ะอยู่เฉ
อ
<laughs>
ย
ยู่เฉยๆ
ก็เฉยๆก็ฮอตได้นะอืม
อือหือ
<laughs> หยอก
อ่าคำถามต่อไปก็คือ ถ้าเราเขินรุ่นพี่คนหนึ่งขอวิธีแก้ยังไงคะ
ก็ หลบหน้าค่ะ
หลบหน้าหลบตาไม่คุยด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ก็คุยได้ทักทายได้ไหม
บ๊ายบาย
ถ้าอยู่อยู่กับไหมไหม โอเค เอาต่อไปให้ต่ายถามคำถามเราแล้วกันเนาะ
คำถามต่อไปนะคะก็คือขอวิธี move on หน่อยค่ะ
สำหรับเรานะ ตอนนี้คือเรายังอยู่เข้าข่ายกำลัง in love อยู่แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าวิธี move on มีอะไรบ้าง ก็ ขอพูดแล้วกัน ก็แบบอยู่กับเพื่อนซะส่วนใหญ่แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่า เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับคนเก่าอะไรอย่างนี้ เออ ก็ขออยู่กับคนปัจจุบันไปนานๆนะ ถ้าอยู่อยู่ก็นะ
หรือก็หาคนใหม่เลยนะคะ
ใช่หาคนใหม่ โอเค คำถามต่อไป
ๆสุดท้ายยังอ่ะ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อีกอีกสามคำถามสุดท้ายแล้วทุกคนนะ เออ คำถามต่อไป ถ้าเรา คำถามต่อไปนะ ถ้ามีคนมาชอบจิกกัดพี่ต่าย พี่ต่ายจะรับมือยังไงคะ
คำถามนะคะก็จะ ไม่สนค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อะไรด้วยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ อันนี้เหรอ
อือหือ
ถ้า
อกหักกับคนซ้ำ
ถ้าอกหักกับคนซ้ำๆกับคนเดิมมาหลายครั้งพี่ปอนจะทำยังไงคะ
บล็อกเฟซค่ะ บล็อกไปเลย
เอา
แค่นั้นแหละ ไม่เอาแล้วถ้าเกิดมันบอกเลิกครั้งที่สองก็พอ เลิกไปเลย
คำถามสุดท้ายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือกินบนรถได้ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือกินบนรถได้เนาะก๋วยเตี๋ยวเรือมันคือชื่อมันกินได้เออเอาล่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็งงว่าทำไมวันนี้เราถึงมากันสองคนก็คือเราว่างเราก็ถ่ายกันเล่นๆแล้วตอนนี้ก็คือห้าโมงแล้วซึ่งร้านใกล้ปิดแล้วนะทุกคนนะเออแล้วก็ต่อไปก็ฝากขอบคุณสถานที่แล้วนะทุกคนนะก็คือ Sunday Morning เหมือนเดิมตั้งแต่คลิปแรกคลิปสองคลิปสามคลิปต่อๆไปเออแล้วก็อยู่ที่นี่ที่เดิมนั่นแหละ ก็
ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็ติดตามคลิปหน้าว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะทุกคนนะวันนี้ก็เป็นคำถามเล็กๆน้อยๆใน Facebook ก็สามารถไปติดตามเราได้ Facebook ส่วนตัวนะทุกคนนะเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ลิงก์แล้วกันโอเคบ๊ายบายทุกคน
อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นมานะ